สวัสดีครับพี่น้องครับ มาพ้อกับเซียนบอยเมืองศรีภูมิอีกเช่นเคยครับพี่น้องครับ ครับเมื่อคืนก็มีฝนตกนะครับพี่น้องครับ ตอนเช้าก็เลยออกมาเบิ่งมันสำปะหลังนะครับพี่น้องครับ ก็ฝนตกมาถึงนาอยู่นะครับพี่น้องครับ มาถึงสวนมันอยู่นะครับพี่น้องครับ หญ้าหลายครับพี่น้องครับ ก็สิได้มากำจัดหญ้าคือกันนะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณไร่หนึ่งครับ ที่บ่ทันได้ฉีดยาฆ่าหญ้านะครับพี่น้องครับ ก็บ่ค่อยมีเวลาว่างนะครับ มันก็เลยส่งผลให้เป็นปัญหานะครับ ตอนแรกได้มาฉีดตั้งแต่ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ฉีดบ่เสร็จนะครับ ก็เลยปล่อยมานะ ทีนี้ก็สิได้มากำจัดนะครับพี่น้องครับ มาเบิ่งลักษณะต้นมันนะครับ ว่ามันต้นน้อยต้นใหญ่ส่ำใดนะครับ อายุมันก็ประมาณนะครับ 1 เดือน 21 วันนะครับ โดยประมาณนะครับ ก็นับมื้อบ่ตรงปานใดนะครับ นี่ครับต้นมัน พี่น้องสังเกตเห็นนะครับ นี่ที่มันแตกใบออกมา รับแตกออกมาสินะครับ นี่คือมันลงหัวแล้วนะครับ มันลงหัวแล้วนะครับ เฮาก็พร้อมที่จะใส่ปุ๋ยรอบแรกได้เลยนะครับ อายุก็ประมาณเดือนครึ่งถึง 2 เดือนนะครับ หรือสังเกตจากลำต้นก็ได้ครับ ถ้าลำต้นเป็นสีเทานะครับ แบบนี้นะครับ เป็นสีเทาแบบนี้ก็พร้อมที่สิใส่ปุ๋ยได้แล้วนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่ามันอายุมันหลายนะครับ พอที่สิกินปุ๋ยได้แล้วนะครับ ปัญหาต่อมาที่กำลังเห็นตอนนี้คือหญ้านะครับ พี่น้องครับ หญ้าหลายนะครับ ก็มันอายุ 1 เดือน 21 มื้อ หญ้าก็ 1 เดือน 21 มื้อคือกันนะครับ ก็อายุหลายกันครับหญ้าครับ ถ้าเฮาบ่รีบกำจัดนี่ รากของหญ้านะครับ มันก็ลงลึกไปเรื่อยนะครับ ไปรบกวนนะครับ ไปรบกวนหัวมัน ในรบกวนรากมันจั่งซี้นะครับ ก็เฮ็ดให้มันเฮาชะงักนะครับ การเจริญเติบโตก็บ่ดี เพราะว่ามีวัชพืชมารบกวนนะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องกำจัดนะครับ ก็ผู้ใดมักเผาไหม้ก็ใส่เผาไหม้ ไผมักดูดซึมก็ใส่ดูดซึมนะครับ ผู้ใดมักเผาไหม้กึ่งดูดซึมก็ใส่ไป ผู้ใดมักชีวภาพก็ใส่นะครับ ไผใส่จอบใส่รถเดินตามกำจัด ใส่รถพรวนก็แล้วแต่พี่น้องสะดวกนะครับ แต่สำคัญก็คือต้องกำจัดให้มันทันนะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันบ่ทันนะครับ ฮากของหญ้ามันก็ไปรบกวนฮากของมัน ไปรบกวนหัวมันนะครับ เจริญเติบโตได้บ่เต็มที่นะครับ ปุ๋ยรอบแรกอยู่นี่ก็ใส่แล้วนะครับ พี่น้องครับ ตอนเดือนครึ่งนะครับ ก็ มาใส่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับฝนตกลงมาพอดีก็เลยได้มาใส่ นะครับก็เลยบ่ได้ฉีดยาฆ่าหญ้าในเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าก็ต้องระวังนะครับพี่น้องครับ ป้องกันทั้งตัวเจ้าของเอง นะครับทั้งตัวเจ้าของเองทั้งมันนะครับบ่ให้กระทบทั้งสองฝ่าย นะครับ ป้องกันเจ้าของให้ดีครับอุปกรณ์ป้องกัน ใส่ให้เต็มที่เลยครับพี่น้องครับ ส่วน ถอนพันธุ์กับบ่ฮู้นะครับว่ามันพันธุ์หยัง นะครับ นี่ครับพี่น้องครับถ้าเห็น แตกใบแตกหยังออกมาจั่งซี้นะครับ คือมันพร้อมคือมันลงหัวแล้วนะครับพี่น้องครับ นะครับข้างล่างก็แตกนะครับแต่ว่าฝนตกมันก็เลย ดูถือกบขึ้นนะครับ นี่ครับ หาของหญ้า มันจะไปรบกวนหัวมันนะครับเพราะฉะนั้น กำจัดได้กำจัดนะครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องครับไว้พบ กันใหม่กับคลิปต่อๆไปครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ